พี่น้อง พี่น้องมาเด้อนี่นะคะตำซั่วบักแตงพี่น้องใส่กุ้งตัวใหญ่ๆนี่พี่น้องนี่เนาะ ซั่วบักแตงผ้าขี้ริ้วพี่น้อง มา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 พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ไปไปโอ้ย ไปเวอร์นะคะ ป๊าด ป๊าดพี่น้อง นี่เนาะนี่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องไปมีอะไรกินนะคะนี่เนาะกุ้งตัวใหญ่ๆนี่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มามาพี่น้องนี่นี่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆนี่นี่ กุ้งลวกเด้อพี่น้องลวกพอสะดุ้งนะพี่น้อง กุ้งเนี่ยผ้าขี้ริ้วนะคะ แซ่บ มาเด้อ นี่นะ แซ่บแซ่บ มาพี่น้องมาพี่น้อง เมนูมักไผมักมันนั่นเพื่อนนี่เนาะ ตำบักแตงพี่น้องบ่มีบักหุ่งกินพี่น้อง บักหุ่งช่วงนี้มัน บักหุ่งมันตายย้อนหน้าหนาวเนาะเพื่อนต้องรออีกสักพักเนาะจะได้มีมะละกอกินเนาะเพื่อนๆตอนนี้ก็บ่มีกินนะคะ ซั่วผ้าขี้ริ้วเด้อพี่น้อง ใส่ละซ้อนข่อยเอามา นี่ ซ้อนข่อยเอามาอยู่เด้ หาว่าบ่มีซ้อนเนี่ย อร่อย บ่กล้ากินกุ้งสดคือเขาพี่น้อง กินกุ้งลวกน้ำเพื่อน ไม่ถึงกับลวกสุกนะ เอา ลงน้ำร้อนแล้วก็ พลิกสองทีขึ้นเลยนะ มามา โอ้ย นี่นี่ซั่วซั่วนี่ ซั่วน้ำข้าวปุ้นนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย กินซั่วน่ะ มักไผมักมันเนาะพี่น้อง ป้าซั่วข้าวปุ้นน่ะแซ่บ เมนูในต่างแดนพี่น้อง เมนูเมียฝรั่ง โอ้ย เผ็ดแฮง พริกน้อย ใส่บักพริกขี้หนูนะคะ มองเหมือนกับข้าว สีสันไม่แดงเพื่อน แต่ใส่พริกขี้หนูเด้อพี่น้อง มันเผ็ดอยู่ อร่อย นี่แหละพี่น้อง เมนูเมียฝรั่งอินเตอร์พี่น้อง หาแต่กินของอินเตอร์น่ะ นี่เนาะพี่น้อง ฝากกดติดตาม ให้กำลังใจเพจ Bai Buriram แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิกินต่อนะคะ หมาก็เห่าพี่น้อง หมาก็เห่า ไปก่อน ไปก่อนนะคะ เผ็ดแฮง